ชื่อ เอ่อ ชลัยรัตน์ จันทยุสกุลนะคะ ชื่อ เอ่อ พี่ออยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เป็น เป็นแม่บ้าน ก็แบบว่าอยู่บ้าน เอ่อ เลี้ยงลูก อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ได้เข้ามาเล่น TikTok เนี่ยได้ประมาณแบบ ประมาณ สอง ปี แล้วทีนี้เราก็แบบว่ามีเวลาเล่น คือเรามี มีเพื่อนใน TikTok เยอะ เอ่อ ทีนี้เราก็เลยแบบว่า เอ๊ะ เห็น เห็น TikTok เขามีแบบว่าให้เปิดร้านค้า อะไรเงี้ย เราก็ เอ๊ะ เรา เราอยากลองแบบว่า อยากลองแบบว่ามา มา มาเปิดดู อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกแบบ ก็แบบว่ากะว่าจะทำเล่น ๆ อะไรอย่างเงี้ย พอดีว่าเราชอบทำขนม เราก็เลย เอ่อ ลองทำบราวนีลงขาย อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอ พอเราลงขายไป ใช่ไหม เออ เราได้ยอดขาย ยอดขายเราก็แบบว่า ก็ดีอะค่ะ จากที่ว่าแบบอยากทำแบบเล่น ๆ กลายเป็นแบบว่าตอนนี้คือเราอยากจะจริงจัง อยาก อยากจะจริงจังกับแบบว่าการขายใน TikTok อะไร ย อย่างเงี้ยอะค่ะ
ค่ะ แล้วตอนที่เราเริ่มต้นเราศึกษาหาข้อมูลจากช่องทางไหนคะ
อ๋อ ตอนแรกเลยที่เห็น ที่ ที่แบบว่าเรากำลังจะลงขาย พอดีเปิดไปเจอโคชคนหนึ่ง ก็คือโคชของเจ้าแม่ไอที เอ่อ ทีนี้เราเห็นโคชก็พูดเกี่ยวกับการแบบว่า การขายใน TikTok เอ่อ ว่าทำยังไง อะไรยังไง เราก็เข้าไปศึกษา เอ่อ กับ กับโคชเนาะ แล้วก็ได้ ได้ซื้อซีรีส์มา หลังจากได้ซีรีส์มาเรา เราก็มาแบบว่ามาทดลองทำในการแบบว่า มาการทำ มา มาเริ่มการทำแบบว่าเปิด เปิดช่อง เอ่อ ช่องทางในการเปิดตะกร้า อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำตามที่
อืม
ที่โคชสอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกเหลืองใช่ไหมคะ ปกเหลืองสำหรับผู้ขาย
ใช่ๆ
อ่าซีรีส์
ใช่ ตอนนั้นเลย
แพงไหมคะซีรีส์
ไม่แพงนะคะ ไม่แพง จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไร
สามสิบเจ็ดบาท
ใช่ ไม่แพง
สามสิบเจ็ดบาท เออ
เออ ลอง ลองซื้อมา
สามสิบเจ็ดบาท ได้อาชีพเลยใช่ไหม ได้ตะกร้าเลยนะ
ใช่ ก็ ก็ดี ก็ดีอะค่ะ
ก็เลยทำมาเรื่อยๆ แล้ววันนี้เป็นไงคะ มาเจออุปสรรคก็เลย
มาเจออุปสรรคประมาณว่า โดนแบบว่าปิดกั้น เอ่อ โดนปิดฟีด อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนึกถึงเจ้าแม่ไอทีค่ะ ก็เลยแบบว่ามามามา
ขอบคุณค่ะ
มาเรียน <chuckles> มาเรียนกับเจ้าแม่ไอทีค่ะ
โดนปิดฟีดยังไงบ้าง อธิบายให้เพื่อนฟังหน่อย
ปิดฟีดในที่นี้ ก็คือว่า เรา เราแบบว่า ไปติดตามเพื่อนเยอะ แล้วก็ อ่า เราลงคลิป บางทีเราก็ลงคลิปแบบว่าเป็นภาพ เป็นภาพ แล้วก็มีลายน้ำติด อะไรอย่างเงี้ย ก็โดน โดนหลายอย่างค่ะ ก็เลยแบบว่าฟีดก็เริ่มแบบปิดเรื่อย
อืม
ๆ ปิดเรื่อย ๆ จากที่ว่าเรา เรามียอดขาย ก็คือตอนนี้แบบว่ายอดขายเราแบบว่าเหลือนิดเดียว <chuckles> เหลือแบบว่ากะปริดกะปรอย
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ก็เลยเริ่มทนไม่ได้แล้ว
ทนไม่ได้แล้ว เพราะว่า เรา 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 เราเคยมีแบบว่าเรามียอดขายเนาะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ตอนนี้แบบว่านั่งตบยุงค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
<chuckles> มีเวลาถึงขั้นตบยุงเลยนะ โอ้โฮ อันนี้สุดยอด
ใช่ ๆ โดนปิดค่ะ <chuckles>
เออ ก็เลยตัดสินใจ ขอมาแก้ไขเนาะ
ใช่ มา มา มาแก้ไขช่องค่ะ มาแก้ไขช่อง
ค่ะแล้ววันนี้ อ่า วันนี้แก้ไขอะไรไปบ้าง ค่อยๆไล่เรียงดู
ตอนนี้ก็แก้ไขเลย อันดับแรกก็ อืม มาแก้ไขเรื่อง เอ่อ ที่ไปติดตามเพื่อน ติดตามเพื่อนเยอะ เราก็มาแก้ไขตรงจุดนี้ แล้วก็มา เอ่อ ปรับช่อง มาปรับช่อง แล้วก็ เอ่อ มาเรียนรู้การทำคอนเทนต์ หรือว่าสิ่งไหนที่แบบเรายังไม่เคยรู้เลย อะไรเงี้ย เราก็ เออ ได้รู้แล้วว่าเรา เอ่อ เราผิดพลาดตรงจุดไหน แล้วเราก็จะได้แบบว่านำ
อืม
นำกลับไปแก้ไขที่ ที่ช่องเรา เพื่อให้แบบว่า
อืม
ช่องเราไปต่อได้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แล้วก็เรื่องการลงตะกร้าเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ เรื่องการลงตะกร้า ตะกร้าสินค้า อะไรอย่างเงี้ย ก็มาปรับการลงตะกร้าสินค้ามา เอ่อ มาเปลี่ยนแปลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดีขึ้น
ค่ะ เอาจริงๆแล้วค่ะ ช่องของพี่ออยเนี่ย แสนหวานเบเกอรี่อะค่ะ เป็นช่องที่ดีอยู่แล้ว สิ่งที่เขาแค่ไม่รู้ก็คือการเล่น เอ่อ เล่นแลกเพื่อนหรืออะไรเนี่ย ก็ทำให้ฟีดอะมันถูกลดค่าการมองเห็น คุณดูสิ เวลาคุณเห็นหน้าช่องแบบเนี้ย คุณจะหยุดดูไหม หยุด ยังไงก็หยุดนะ แต่หลักการคือ ถ้าเมื่อใดโดนปิดฟีดหรือ เอ ไอ จำกัดขึ้นมาแล้วก็แม้แต่ยอดวิว หรือแม้แต่กระทั่งตะกร้าที่เคยได้อะมันก็จะหายไปเลยเนาะ แต่ครูคิดว่าน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งสำหรับช่องพี่แสนหวานนะ ก็คือในเรื่องของการที่เรามีช่องหลายๆช่องในวันนี้ไม่ได้เป็นข้อดีนะคะ ไม่เหมือนก่อนแล้วนะคะ ไหนๆใช้โอกาสบอกพื้นที่นี้เลยสำหรับคนที่เจอปัญหาเดียวกับพี่แสนหวานนะคะว่าเราหนึ่งคนมีช่องที่มีตัวตนเราได้แค่ช่องเดียว คุณจะมีกี่ช่องก็ได้ แต่ต้องมีหน้าเราตัวเราอยู่ได้แค่ช่องเดียว ไม่ว่าจะรูปโปรไฟล์นะคะ เอ่อ คลิปวิดีโอ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เมื่อ เอ ไอ จับได้ปุ๊บเนี่ย เขาจะลดการนำส่งของช่องทั้งหมดที่เรามี ที่มีหน้าเราอยู่ในช่องนั้นนะคะ ก็คือหยุดเหมือนที่เนี่ย หยุดการนำส่งคลิป หยุดตะกร้านะคะ อะไรต่างๆ แล้วจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ช่องเราเป็นอะไร ก็เลยต้องรีบ รีบมาปรับ อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ๆ ใช่
อ่า ก็ถือว่าวันนี้น่าจะเคลียร์ไปได้เยอะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าปรับแล้วก็น่า น่าจะดีขึ้น ออเดอร์น่าจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ฝากช่องตัวเองหน่อยว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ให้เพื่อนได้เข้าไปแวะชม
ก็ที่ร้านนะคะก็ มีบราวนี่นะคะ ก็มีเอ่อบราวนี่ช็อกบราวนี่ชาเขียวบราวนี่ชาไทย หรือว่าจะเป็นบราวนี่ที่เป็นขนมสุขภาพก็คือมีบราวนี่คลีนบราวนี่คีโตเกี่ยวกับอ่าขนมสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบว่า กลัวน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีขนมประเภทนี้อยู่ค่ะกำลังจะเปิดเพิ่มอีกแบบเรื่อยๆนะคะสำหรับ ขนมสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
อืมน่ากินทั้งนั้นเลยอะเพื่อนเห็นไหม ดูจากเฟซข้างๆเนี่ย
ถ้าเกิดใครอยากลองก็ลองกดเข้าไปดูที่ตะกร้าก่อนได้เลยนะคะ
โอ้แล้วก็ราคาดีมากราคาดีมาก
ราคาแบบว่าก็ไม่แพงค่ะไม่แพง
นะคะ
ทุกคนแบบว่าสามารถแบบว่าจับต้องได้ค่ะ อ่าก็ลอง
แล้วจะเอ่อเปิดพันธมิตรไหมคะ
ก็เดี๋ยวอนาคตนะคะเดี๋ยวว่าก็ว่าจะเปิดเพิ่มนะคะพันธมิตรเดี๋ยวเราขอขอปรับช่องก่อนแล้วขอให้แบบว่ามียอดขายกลับมาแล้วเราก็จะไป เอ่อไปเปิดพันธมิตรให้เพื่อนๆที่อยากมีรายได้เพิ่มก็เข้ามาร่วมเป็นพันธพันธมิตรด้วยกันค่ะ
อืมเยี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆรอเพื่อนๆรอนะกินด้วยได้ตังค์ด้วยสุขใจสบายใจนะ
นะคะ ใช
อ่า
่
อ่าก็ฝากถึงคนที่วันนี้ค่ะเจอปัญหาคล้ายๆกับเรานะคะต้องยังไงดียังไงดี
ก็ถ้าเกิดใครแบบว่า เจอปัญหาแบบที่แบบเออพี่เคยเจอนะทุกคนก็ต้องแบบว่า กลับไปดูที่ช่องของตัวเองค่ะไปดูก่อนว่าเออช่องเรามีปัญหาตรงจุดไหนแล้วให้เพื่อนๆเนี่ย เข้ามาแก้ไขนะคะก็ เข้ามาแบบว่าเออมาฟังที่หน้าไลฟ์ของของเจ้าแม่ไอทีมามาเรียนรู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไปกลับไปเอ่อแก้ไขปรับช่องของเรานะคะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ